ามจากสมุนไพรฤทธิ์ร้อนเย็นอื่นๆก็ตามเนี่ยอันนี้เรายกตัวอย่างใบข้าวนะฮะสมุนไพรใบข้าวนี่ก็หาง่ายนะเอาใบข้าวครึ่งถึง1กำมือผสมน้ำ 1-3 แก้ว ประมาณ 200 ถึง 600 ซีซีนะ เอามาขยี้โขกปั่น นะแล้วก็กรองผ่านผ้าหรือผ่านกระชอนเนี่ยก็ได้สมุนไพรมาแล้วนะ นี่ก็ใช้ถ้าเป็นภาวะร้อนเกินก็ดื่มเลยนะดื่มไปถ้าเป็นภาวะร้อนเกินก็ดื่ม ครึ่งถึงหนึ่ง <coughs> นะก็ดื่มไป นะ ประมาณครึ่งถึงหนึ่งแก้วนะเช้ากลางวันเย็นตอนท้องว่างหรือตอนมีอาการ นะ ก็ปรับความเข้มข้นได้เท่าที่รู้สึกสบาย ถ้าร้อนเย็นพันกันก็กดน้ำร้อนใส่ นะ หรือใส่สมุนไพรฤทธิ์ร้อนเข้าไปด้วยนะ ถ้าเป็น ภาวะร้อนเกินเราก็นะ ใช้วิธีต้มให้มันเหลือ ต้มให้เดือดให้มันเหลือครึ่งหนึ่ง นะให้น้ำนี่ลดลงไปเหลือครึ่งหนึ่งก็ สามารถที่จะนะมีฤทธิ์ร้อนที่สุขุมได้หรือว่าผสมสมุนไพรฤทธิ์ร้อนเข้าไปด้วยอีกก็ได้นะ อย่างนี้เป็นต้นนะให้มีสมุนไพรฤทธิ์ร้อนที่มากกว่า ก็จะเป็นฤทธิ์ร้อนที่จะแก้ภาวะเย็นเกินได้นะอันนี้น้ำสมุนไพรใบข้าว นะการเพาะต้นข้าวก็ง่ายๆนะเพาะต้นข้าวนี่ นะเอา นี่แหละข้าวเปลือกนี่ไปแช่น้ำ 1-2 คืนแล้วก็ยกขึ้นมานะ ยกขึ้นมาเอาผ้าห่อรินน้ำออกนะเอาผ้าห่อหรือว่าใส่กระสอบนะประมาณ 1-3 วันมันก็จะงอกแบบนี้แหละ นะแล้วเราก็ไปหว่านในดินที่เราเตรียมไว้นะพื้นที่ที่เราเตรียมไว้ นะอย่างดินเราก็ เตรียมดินดีๆไว้ประมาณ ดินก็วิธีเตรียมดินเราก็เอา อินทรีย์วัตถุ1ส่วน นะผสมดิน3ส่วนอินทรีย์วัตถุเช่นเศษอาหารวัชพืชนี่เป็นต้นนะมูลสัตว์1ส่วนดิน3ส่วนคลุกกันดีๆใส่ภาชนะของเราไว้แล้วก็รดน้ำให้มันเละเป็นตมเลยนะจากนั้นก็เอาเนี่ยเอาข้าวที่งอกแล้วเนี่ยหว่านเลยนะหว่านไป ต้นไหนที่ยังไม่จมแล้วก็เอา มือของเรากดลงไปหน่อยให้มันจม ดินลงไปประมาณ 1-3 มิลลิเมตรนะ นั่นแหละแล้วก็รดน้ำวันละครั้งโอ้งามเลยทีนี้ รดน้ำวันละครั้งเลยก็จะงาม นะเขาจะค่อยๆขึ้นมาเจริญงอกงามได้ดี นะหว่านไปก็ห่างกันประมาณครึ่งเซนติเมตรนะ นั่นนะเราก็จะได้ใบข้าวนะที่มาใช้ได้ นะปุ๋ยชั้นดีก็ นะยูเรียชั้นดีที่จะลดได้ดีก็คือนะน้ำปัสสาวะ1ส่วนต่อน้ำ10ส่วนนะลด 1-7 วันต่อครั้ง นะสบายมากเลยทีนี้ก็ งามเลยแหละข้าวเราก็จะงามเลย <laughs> อย่างดีเลยนะอ้าวนั่นนะไปทำได้นะท่านใดสนใจเมล็ดข้าวนะของข้าวไร้สารพิษก็ติดต่อตลาดวิถีธรรมนะ เรามีเมล็ดข้าว ไร้สารพิษนะมีเมล็ดข้าวไร้สารพิษข้าวเปลือกไร้สารพิษ นะท่านใดสนใจก็ติดต่อนะตลาดวิถีธรรมได้เลยนะ ก็มีข้าวเปลือกไร้สารพิษที่จะ จำหน่ายนะส่งไปให้นะท่านใดสนใจก็เชิญนะ อ้าวนี่ก็บอกวิธีทำสมุนไพรไปแล้วนะปรับสมดุลให้มันดีให้รู้สึกสบายเซลล์จะแข็งแรงสร้างอินเตอร์เฟอรอนสร้างเม็ดเลือดขาวไปกำจัดเชื้อโควิดเชื้อโรคอื่นๆหรือโรคไม่ติดเชื้ออื่นๆได้ดีนะ แล้วก็มีข้าวนะ อ้าวนี่เมล็ดข้าวพันธุ์ข้าวมีทั้งแจกมีทั้งขายนะ ท่านใดสนใจก็เชิญนะนี่ได้ยาสามัญประจำบ้านแล้วนะมีเมล็ดข้าวไว้แล้วก็ปลูกเป็นต้นข้าวไว้นะมีได้ยาสามัญประจำบ้านเลยนะสามารถปรับให้มีฤทธิ์เย็นฤทธิ์ร้อนเย็นผสมกันฤทธิ์ร้อนได้เลยนะมีอันเดียวก็ได้หมดทั้ง3ฤทธิ์เลยนะถ้าเรามีปัญญาที่จะนะ ในการดำเนินการนะมีความรู้ ใช้ได้นะนี่เป็นเม็ดข้าวไร้สารพิษนะท่านใดสนใจก็เชิญนะ